ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ตอนนี้ไปไม่ทันเก๋เมื่อวานนี้ไปไม่ทันเก๋เลย ไปหลังบ้าน หลายท่านเลย ถ้าช่วงที่แบบว่าถ้ายาย ออกไปไลฟ์ข้างนอกกันก็ไม่ทันนะไม่ทัน ที่ทันก็มีบ้านลุยแต่ที่ทันเพราะว่า มาตอนช่วงนั้นอ่ะกำลังจะทำกับข้าวแล้ว ถึงเวลาทำกับข้าว อากาศไม่ดีแล้วก็จะออกไปทำคลิปมันก็ยากไปไลฟ์สดก็ยากต้องคุยอยู่ที่บ้าน ถ้าฝนมันตกไง ดูว่าวันนี้แต่โอเคไหม หาพาลูอิสไปดูเป็ดนะมั้ง ลูอิสจะไปดูเป็ดอีกไหม ให้เป็ดร้องเสียงหนวกหูไปก็ต้องปิดเสียงอ่ะ <laughs> เป็ดร้องกัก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  เอาขนมปังไปให้เป็ด เป็ดทั้งห่าน ยิ่งฝนตกยิ่งแย่เขายิ่ง อยู่รวมกันไอ้ยายชอบดูนกไอ้นั่นไงลูอีจ๋า ยายชอบดูนกนางนวล นกนางนวลโหเดี๋ยวนี้ชักจะเอาใหญ่เลยนกนางนวลอะบิน เข้ามาในเมืองแล้วก็ มา เขี่ยขยะนะ เขี่ยขยะถัง ขยะที่มันเป็น ที่เขาตั้งไว้ตรงทิศทางคนเดินไง มันรู้จักวินกับพิจิก หยิบถุงขนม หยิบถุงขนม มันนกนางนวลมันน่ารักมันสวยดี ก็หง หลายท่านเขาเรียกว่าคิดว่าเป็นห่านไม่ใช่ห่านมันเป็นหง เป็นหงเป็นห่าน อีก6 นาทีจ้ะลุยจ้ะ6 นาทียายก็จะลงแล้วก็จะได้ขึ้นมาอีกรอบนึง ลงก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งก่อนดูว่าจะได้เอาไปข้างนอกไหม พักผ่อนนะคะอย่าคนจะไลฟ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เผื่อจะได้ เพิ่ม มาไวๆหน่อยนึง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณลูอิสขอบคุณออฟพัชรานะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนตอนนี้ ที่ส่งสติกเกอร์ให้รัวๆขอบคุณมากค่ะ ออฟให้สติกเกอร์ บวกบวกมานะคะ ให้หัวใจบวกบวกมา ลูอิสก็ให้ตุ๊กตุนมา หัวใจกดกดมาขอบคุณมากค่ะ อีก5 นาทีจ้ะอีก5 นาที ลมบนจะมาช่วงแรกนะลูอิสอันนี้ไลน์นี่มีอยู่ ไลน์ที่แล้วก็เงียบ มีก็ไม่เยอะ เพราะว่ายายไม่ได้คุยเนาะยายไม่ได้คุย ขอบคุณทั้งห้าท่านนะคะ Thank you very much everyone. Thank you for coming. Thank you for follow me. Thank you for support. ขอบคุณค่ะโอ้ อัมพรจุงกะ จุงกะสวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆอาคุณเจริญเด้ออัมพรเด้อ อาคุณเจริญเจริญ ใหญ่ขึ้น เลิงจอเลิงจอใช่ไหม เลิงรุยกับจอจอรุยกับเลิงนี่ ซื้อ เวียเวีย ยังไงเวียบ้าน เลิงกับชั่วโมงเวียบ้านเต็กนี่หรือแบ่งบ้านเต็กนี่ อพัชราสวัสดีคุณอัมพรนะคะลูอิตโตรีคุณอัมพรขาขาขา ลูอิต อัมพรไนท์เลนชแนลลูอิตขาขาขา เหลืออีก4 นาทีพอดีนะคะเหลืออีก4 นาที